สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สัปดาห์ที่ 2 ในนัดสุดท้ายที่ไทยพบกับสหรัฐอเมริกา โดยผลการแข่งขัน นักวอลเลย์บอลสาวไทยก็แพ้ทีมชาติสหรัฐอเมริกาไป 1-3 เซต ด้วยสกอร์ 25-17 13-25 23-25 และ 18-25 แม้ว่านักตบทีมชาติวอลเลย์บอลสาวไทยจะแพ้ในแมตช์นี้ก็ตาม แต่ก็ได้รับความชื่นชมจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก เพราะแฟนกีฬาทั่วโลกรู้ดีว่าคู่แข่งในวันนี้ของทีมชาติไทย เป็นถึงแชมป์โอลิมปิกเลยทีเดียว เราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาทั่วโลก ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร ต่อนักตบทีมชาติสาวไทยกันนะครับ โดยคนแรกได้มีความคิดเห็นไว้ว่า ดีใจนะ ที่นักเตะไทยยิ้มได้ แม้ว่าจะแพ้ ฉันสนับสนุนคุณจากญี่ปุ่น ท่านต่อไปได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ตอนอัจฉราพรตีบอล ดูเธอเหมือนสแลมดังก์ชอบมาก ขอให้โชคดีนะสาวๆ ท่านต่อไปกล่าวว่า เซตเตอร์จากประเทศไทยคนนี้เล่นได้อย่างเหลือเชื่อ ฉันคิดว่าเธอเก่งจากบราซิล ความคิดเห็นท่านต่อไปกล่าวว่า มีความสุขมาก เพราะมีแฟนๆ มากมายในเวที ชาวฟิลิปปินส์จำนวนมากสนับสนุนประเทศไทย เพราะคุณคือเพื่อนบ้านของเราจากอาเซียน เราจะคิดถึงคุณสาวไทย หวังว่าคุณจะสนุกสนานกับการอยู่ในฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อไปกล่าวว่า บราซิล เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสาวไทยมหัศจรรย์ แฟนวอลเลย์บอลท่านต่อไปกล่าวว่า ก็ต้องยอมรับในฐานะแฟนบอลเซอร์เบีย ซึ่งหยั่งรากลึกในประเทศไทยว่าสัมผัสแห่งไหวพริบ ในเกมของพวกเขาทำให้ดูมีความสุขอย่างยิ่ง ดังนั้นขอให้สาวไทยโชคดีในนัดต่อไป หวังว่าจะได้พบกันอีกในไม่ช้า ท่านต่อไปกล่าวว่า นักตบไทยที่มีเสน่ห์มากๆ ไม่เครียดเลย ยิ้มออกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และแฟนกีฬาคนสุดท้ายได้กล่าวว่า คุณช่างมหัศจรรย์มากสาวไทย รอยยิ้มและการต่อสู้ของเธอ จะเป็นการจดจำของฉันตลอดไป ก็จบไปแล้วนะครับ ความคิดเห็นของแฟนกีฬาทั่วโลกที่มีต่อนักตบสาวไทย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการชื่นชมและให้กำลังใจนักตบสาวไทย พวกเราก็จะคอยเชียร์และเป็นกำลังใจให้นักวอลเลย์บอลสาวไทย ไปสู่ระดับแนวหน้าของโลกให้ได้นะครับ สวัสดีครับ